ค่ะคุณแม่
ผู้จัดการฝ่ายการตลาด ชาคิดไม่ใช่เลยอะ
ไม่ใช่อะไรครับแม่แล้วจ๋าเขานี่ก็มีฐานเงินเดือนที่ดีด้วยนะครับ
เท่าไหร่อะเงินเดือนอะ
ได้แค่ห้าหมื่นเองอะค่ะแม่
ห้าหมื่น โอ้โหโถไอ้กิ๊ด
แล้วไงครับแม่
มันไม่ใช่มันไม่คู่ควรแล้วมันก็ไม่เหมาะสม
แม่แม่พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับไม่เหมาะสมอะไรกันนะครับนี่คือจ๋าเขาก็มีทั้งงานดีโปรไฟล์ก็ดีเงินเดือนก็สูงไม่คู่ควรกับผมยังไงครับแม่
ไม่คู่ควรกับผมน่ะไม่ใช่เขาเนี่ยไม่ควรกับมึงมึงน่ะไม่คู่ควรกับเขา
จบโทจากเมืองนอกค่ะ
โตโตจากเมืองนอก ไอ้ชาคิดเอ้ย มันไม่คู่ควรเลย
แม่ทำไมจะไม่คู่ควรนะฮะการงานเขาก็ดีด้วยนะครับ
ทำงานอะไรอ่ะ
เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดค่ะคุณแม่
ผู้จัดการฝ่ายการตลาด ชาคิดไม่ใช่เลยอ่ะ
ไม่ใช่อะไรครับแม่แล้วจ๋าเขานี่ก็มีฐานเงินเดือนที่ดีด้วยนะครับ
เท่าไหร่อะเงินเดือนอะ
ได้แค่ห้าหมื่นเองอะค่ะแม่
ห้าหมื่น โอ้โหโถไอ้กิ๊ด
แล้วไงครับแม่
มันไม่ใช่มันไม่คู่ควรแล้วมันก็ไม่เหมาะสม
แม่แม่พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับไม่เหมาะสมอะไรกันนะครับนี่คือจ๋าเขาก็มีทั้งงานดีโปรไฟล์ก็ดีเงินเดือนก็สูงไม่คู่ควรกับผมยังไงครับแม่
ไม่คู่ควรกับผมน่ะไม่ใช่เขาเนี่ยไม่ควรกับมึงมึงน่ะไม่คู่ควรกับเขา